ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
แต่งบ้านโมเดิร์นให้ได้อารมณ์แบบงานเหล็กด้วยวัสดุตกแต่ง เอส ซี จี วัสดุตกแต่ง เอส ซี จี Decor รุ่น C Channel วัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์รูปแบบใหม่ ที่ให้รูปลักษณ์ของเหล็กตัว C ช่วยแต่งบ้านให้โมเดิร์น เติมเต็มเสน่ห์งานดีไซน์ให้ดูโดดเด่นทันสมัย ได้อารมณ์ในแบบงานเหล็ก การแต่งบ้านโมเดิร์นหรือการตกแต่งอาคารที่อยู่อาศัย ด้วยสัจวัสดุหรือวัสดุที่เน้นการโชว์ให้เห็นผิวสัมผัส และสีที่แท้จริง ไม่ได้มีการแต่งแต้มใดๆ อย่างเช่น อิฐ ปูน ขัดมัน คอนกรีต และเหล็ก กำลังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากช่วยเพิ่มมิติให้กับการแต่งบ้าน ทำให้บ้านมีเสน่ห์ขึ้น ซึ่งในส่วนงานตกแต่งด้วยเหล็กนั้น ต้องพึ่งพาอาศัยช่างเหล็ก โดยเฉพาะการติดตั้ง และตัวเหล็กเองก็มีน้ำหนักมาก เอส ซี จี จึงได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ วัสดุตกแต่ง เอส ซี จี Decor รุ่น C Channel ให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้ที่ชื่นชอบการตกแต่งในสไตล์ลอฟท์ที่จะช่วยตกแต่งบ้านให้ดูโมเดิร์นขึ้น วัสดุตกแต่ง เอส ซี จี Decor รุ่น C Channel เป็นวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์รูปแบบใหม่ ที่แตกต่างโดยรูปลักษณ์ของเหล็กตัว C ผลิตด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งเป็นกระบวนการขึ้นรูปผ่านแม่พิมพ์ ช่วยให้ชิ้นงานที่ได้มาตรฐานสม่ำเสมอ เท่ากันทุกแผ่น มีความแข็งแรง ทนทาน ใช้กับงานตกแต่งได้หลากหลาย ทั้งภายนอกและภายใน ช่วยแต่งบ้านให้โมเดิร์น และใช้ได้กับทุกโครงสร้าง ทั้งเหล็กและคอนกรีต ไม่ว่าจะเป็นใช้สำหรับเป็นเชิงชาย หรือสามารถนำไปตกแต่งกุผนังเสา ก็จะช่วยเติมเต็มเสน่ห์ทุกงานดีไซน์ให้ดูโดดเด่นทันสมัย ได้อารมณ์งานเหล็ก แต่มีน้ำหนักเบากว่า จึงประหยัดต้นทุนค่าก่อสร้างได้มากกว่า อีกทั้งยังติดตั้งได้ง่าย รวดเร็ว และสะดวกต่อการใช้งานอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ